ฟังสบายกับสบทสงขลา เพลงเพราะกับวันสบายสบาย
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะในช่วงเวลาของฟังสบายกับสวท.สงขลากับส้มจี๊ดชนฐิตานฤชาติค่ะช่วงนี้กลับมาติดตามเรื่องของการขับเคลื่อนการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษนะคะมุ่งดึงดูดนักลงทุนเพิ่มการจ้างงานแล้วก็สร้างรายได้ค่ะซึ่งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยทางท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะได้เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการนโยบายการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษโดยกล่าวก่อนการประชุมนะคะว่าการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษใน 4 ภาคของไทยรวมทั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษชายแดน 10 แห่งเนี่ยเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลนะคะที่ต้องการพัฒนาการลงทุนแล้วก็การกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่ในแต่ละพื้นที่ให้เติบโตขึ้นค่ะมุ่งหวังให้มีการกระจายความเจริญสู่ภูมิภาคสนับสนุนการพลิกโฉมประเทศไทยค่ะรวมถึงการเพิ่มโอกาสเศรษฐกิจฐานรากให้ได้รับประโยชน์ในการพัฒนาอย่างทั่วถึงนะคะตลอดจนการเชื่อมโยงแล้วก็กระจายประโยชน์ไปยังพื้นที่โดยรอบแล้วก็จังหวัดอื่นๆในภูมิภาคด้วยค่ะก็ถือว่าต้องสอดคล้องกับการบริหารราชการนะคะที่ได้มีการปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างทั้งระดับจังหวัดระดับกลุ่มจังหวัดแล้วก็ระดับภาคด้วยเพราะฉะนั้นนะคะทางท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ได้ขอความร่วมมือนะคะให้ทุกภาคส่วนประสานงานแล้วก็การเรียกว่าร่วมกันนะคะประสานงานแล้วก็ร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงานให้มีการพัฒนาอย่างก้าวหน้าแล้วก็ต่อเนื่องด้วยเน้นการพิจารณากิจการเป้าหมายแล้วก็สิทธิประโยชน์ของระเบียงเศรษฐกิจพิเศษแล้วก็ชายแดนเขตชายแดนใต้ค่ะซึ่ง เป็นองค์ประกอบสำคัญในการดึงดูดนักลงทุนที่จะเข้ามาเพื่อรองรับการขยายตัวของกิจกรรมเศรษฐกิจต่างๆในพื้นที่นะคะและที่สำคัญที่สุดค่ะคุณผู้ฟังนั่นก็คือเรื่องของการเพิ่มการช่วยการจ้างงานแล้วก็สร้างรายได้ให้เกิดขึ้นแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะนี่ท่านนายกรัฐมนตรีก็เน้นย้ำมานะคะเพื่อที่จะให้เราทุกคนเนี่ยช่วยกันทุกภาคส่วนช่วยกันในพื้นที่บ้านเราก็จะเป็น ในพื้นที่ของอำเภอสะเดานะคะคุณผู้ฟังเขตพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษสงขลาจะอยู่ในพื้นที่ของอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวไปติดตามรับฟังจากสารคดีเขตเศรษฐกิจพิเศษสงขลากันค่ะ สารคดีพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษและส่งเสริม SME ในพื้นที่จังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลาเมืองศูนย์กลางเศรษฐกิจของภาคใต้ซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนที่มีด่านศุลกากรสะเดาและด่านศุลกากรปะดังเบซาเป็นด่านทางบกที่มีมูลค่าการค้าสูงสุดอันดับ1และ2ของประเทศเนื่องจากเป็นด่านที่อยู่ใกล้ท่าเรือปีนังและท่าเรือกลางของมาเลเซียมีการเชื่อมโยงทางรถไฟ ระหว่างไทยมาเลเซีย ผ่านทางด่านศุลกากรปะดังเบซา และยังมีฐานการผลิตในพื้นที่ ทั้งอุตสาหกรรมแปรรูปยางพารา แปรรูปอาหารทะเล อิเล็กทรอนิกส์ และยังเป็นพื้นที่ที่อยู่ภายใต้โครงการความร่วมมือเศรษฐกิจ 3 ฝ่าย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทย หรือ IMTGT รัฐบาลจึงได้กำหนดให้พื้นที่ตำบลสะเดา ตำบลสำนักขาม ตำบลสำนักแต้ว และตำบลปะดังเบซา อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา ให้เป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษสงขลา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ส่งเสริมการค้าการลงทุนในพื้นที่ โดยธุรกิจที่เหมาะกับการลงทุนในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ได้แก่อุตสาหกรรมที่ใช้วัตถุดิบในท้องถิ่น อุตสาหกรรมที่ต้องพึ่งพาวัตถุดิบจากประเทศเพื่อนบ้าน ธุรกิจการค้าที่ต้องมีการตั้งคลังสินค้า และศูนย์กระจายสินค้า ส่งไปจำหน่ายยังประเทศเพื่อนบ้าน ธุรกิจขนส่งที่สนับสนุนการท่องเที่ยว ธุรกิจบริการที่หลากหลาย เพื่อรองรับการขยายตัวของชุมชน ซึ่งนักลงทุนที่เข้ามาลงทุนในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษสงขลา จะได้รับสิทธิประโยชน์ ด้านภาษีอากร ที่มีมากกว่าการประกอบธุรกิจ หรือการลงทุนในพื้นที่ทั่วไป และจะได้รับประโยชน์จากการใช้แรงงานต่างด้าว ที่จะสามารถเข้ามาทำงานในโครงการได้ นอกจากนี้รัฐบาลยังมีมาตรการสนับสนุนอื่นๆ ทั้งการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การสร้างระบบสาธารณูปโภคที่จำเป็นรองรับการลงทุน การจัดหาพื้นที่ให้เช่า รวมถึงการจัดตั้งศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จแบบครบวงจร เพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักลงทุนอีกด้วย นับเป็นโอกาสที่ดีในการลงทุนของนักลงทุนในประเทศ ที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดสงขลา และพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้มีอาชีพ มีรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนต่อไป สารคดีพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษและส่งเสริม SME ในพื้นที่จังหวัดสงขลา